รบกวนรายการนี้ด้วยครับ
อ๋อ
อังคารคุมโต๊ะครับ จะแดกอะไรกันครับเนี่ย
ใต้โต๊ะรีแลกซ์
ชื่อเหมือนร้านนวดเฉพาะจุดเลยครับ
คุยเรื่องกิน
คนที่รอคอย
เฮ้ยจริงๆได้ไล่หลายรายการนะเนี่ย
ได้รายการ
โต๊ะกระแส
ได้หลายเลยเออดีปริศนาโต๊ะแรก
นี่เป็นสนามโต๊ะแลบดีว่ะปริศนาโต๊ะแลบ
คลับใต้โต๊ะ
ช่วงท้ายเดี๋ยวสัปดาห์หน้าใต้โต๊ะทำงาน Copy+Paste จะก๊อปรายการเซ็กมัดเซนะ
เออ
รายการนี้เคยฟังไหมเมื่อก่อน
เคยฟังคุยเรื่อง
โอ้ย
ที่อานันเน็กกับคุณหมอ
เพศ
โอ้ยวันนี้ว่าตีมเบาๆนะยังงัดกันซะ
สูง พี่อุ่นสะดวกไหมครับพุธหน้าเราจะมานั่งเซ็กมัดเซกันหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ถ้าอาทิตย์หน้าน่าจะติดเทรนโลกอะครับ
โลกเป็นโลกเป็นโลก
ถ้าพี่อุ่นมาติดเทรนโลก
ไม่ใช่แค่ไทยแลนด์นะฮะ
โอ้ติดเทรนโลกเลยอะ
เพราะว่าคนที่จะมา week หน้านี่คือคนจัดพอดแคสต์ชื่อรายการโตในซ่อง
กับผู้หญิง
ผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิง
เฮ้ยแนะนำว่าอย่ามาเพราะถ้ามึงมาว่าแฮชแท็กแซงโจไบเดนแน่ๆ
คุยสนุก
ทวิตเตอร์ก็จะโดนแบน
ใช่
หนักเลยทีเดียวอ่ะหรือใครมีไอเดียอยากให้เราไปก๊อปรายการอะไรส่งบอกกันหน่อยละงาน
เหมือนโดนัลด์ทรัมป์
เกลียดรายการเนี้ยพุทธใต้พุทธโต
เล่าครับ พูดได้พูดโต๊ะไอ้ดีเหมือนกันนะ
พุทธใต้พุทธโตพุทธใต้พุทธโต
แฉใต้โต๊ะ
ใต้โต๊ะช็อกโลก
ใต้โต๊ะคุมโปง
ใต้โต๊ะคุมโปง
มีคนบอกว่าก๊อปรายการนี้ด้วยครับ
รายการอะไรฮะ
โต๊ะก่อนเตะครับ อย่าเลยครับ
ให้มันผิดไปเถอะ
เดี๋ยวปิวครับรบกวนรายการนี้ด้วยครับ
อ๋อ
อังคารคุมโต๊ะครับ จะแดกอะไรกันครับเนี่ย
ใต้โต๊ะรีแลกซ์
ชื่อเหมือนร้านนวดเฉพาะจุดเลยครับ
คุยเรื่องกิน
รายการฝันที่เป็นโต๊ะได้ไหม
ครับผมโต๊ะนี้ที่รอคอยครับ
ไม่ดีเลย คนที่รอคอย
เฮ้ยจริงๆได้ไล่หลายรายการนะเนี่ย
ได้รายการ
โต๊ะกระแส
ได้หลายเลยเออดีบริษัทโต๊ะไม่จำกัดครับ ครับผมรายการนี้ก็ได้ครับ
อะไรฮะ
อะไรฮะ
จีบหนูใต้โต๊ะครับ จะมุดลงไปทำไมวะ
ไม่เหมือนจีบเหมือนจบมากกว่า
กระจกหกโต๊ะมี
ครับผม
เฮ้ย
ไหมฮะ
เออดีชูรักชูโต๊ะครับ
ชูรักชูโด
หมีลายโต๊ะ
ครับครับผม
อุ้ยการใหม่
คนอวดโต๊ะครับ
คนหัวโต๊ะ
คนอวดโต๊ะ
คนหัวโต๊ะ
เป็นโต๊ะคุมแพง
พิธีกรเป็นช่างไม้เหรอ
ปีลึกไง
ชิงร้อยชิงโต๊ะ ครับเกมวัดโต๊ะครับ
คนหน้าโต๊ะ อายิโนโมโตะ
ที่เราเนี่ยนะลูกค้านะ
โต๊ะทองคำครับ โต๊ะหมดหนี้ครับ
ตีไทยโต๊ะโอ้ตีไทยโต๊ะเลยเหรอคะโอ้โห
รายการนี้ดีกว่าฮะ
อะไรครับ
โต๊ะไฟโต๊ะฮะ
อัจฉริยะข้ามโต๊ะ อัจฉริยะข้ามโต๊ะ
เชื่อดีว่ะดีว่ะดีว่ะโอ้ล็อกเนี้ยฮาเลยอ่ะล้วงลับจับโต๊ะครับ
ได้หลายอัน
ครับผมไม่หมดโต๊ะครับ ดีดีนั้นเลยครับผม
I can see your โต๊ะ
เรื่องจริงผ่านโต๊ะครับ
ส่อง
ผมยุทธการขยับโต๊ะครับ
แม่แยมเองเป็นเป็นแม่โต๊ะเอง
ขอบคุณรายการคุณโต๊ะช่วยด้วยนะครับ อะไรวะเนี่ย
เอาโต๊ะมาวาง
โต๊ะพาซิ่ง
นั่งมาโต๊ะแล้วเข็นไปเลย
อะไรวะเนี่ยพี่ครับรายการนี้ก็สนุกครับพูด
เอาโต๊ะมาวาง
รายการอะไรฮะ
เรื่องการเมืองครับ
เรื่องอะไร
สภาโต๊ะครับ แล้วสภาโจ๊กไอ้บ้าเอ้ยปริศนาโต๊ะแล้ว
ดูชอบดูชอบ นี่เป็นสนามโต๊ะแลบดีว่ะปริศนาโต๊ะแลบ
ออกอย่างนี้ต้องลาออกจากพอลาออกประท้วงคนงกนักอย่างนี้ต้องลา